รู้ไหมคะ เราสามารถทำให้งานตกแต่งภายในนะคะ ดูหรูแล้วก็แพงขึ้นได้ด้วยการเพิ่มงานไฟและงานแสงนะคะในแบบค่ะ ใช้งบน้อย แต่สามารถเพิ่มมูลค่าได้มากค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามายกตัวอย่างให้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ กีนะคะจาก YS-FITTING ค่ะ จำหน่ายอุปกรณ์ fitting ในเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ลูกค้าเก่าของเรานะคะ เป็นผู้รับเหมาแล้วก็ดีไซเนอร์ค่ะ อย่าง Index หรือว่า Noble Ari นะคะ ล่าสุดนะคะ ลูกค้าโครงการค่ะ ติดต่อมาว่าใช้เวลาในการติดตั้งไฟในตู้นานมากๆทำให้งานล่าช้านะคะ ช่างเฟอร์อาจจะไม่ถนัดเรื่องของไฟค่ะ แต่ไม่เป็นไรมาที่ YS-FITTING นะคะ ระบบงานไฟของ YS-FITTING เนี่ยเป็นระบบ plug-in ค่ะ แบบเสียบแจ็ค สามารถเสียบแจ็คทีเดียวนะคะ งานไฟเสร็จสิ้นเลย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้ทำให้งานเร็วเท่านั้น ยังสร้างความเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกบ้านที่จะเข้ามาอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งที่คนอื่นไม่มีเลยค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามา ไม่ว่าจะขอคำแนะนำแคตตาล็อก หรือข้อมูลเพิ่มนะคะ ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ